เริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้มีการประชุม จี บี ซี ระดับรัฐมนตรีกลาโหมเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายที่ดีครับ เป็นไปในทิศทางที่ดี ขณะเดียวกันก็มีการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ยิงปะทะกันตั้งแต่วันแรกๆ และคลิปที่ผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้ เป็นคลิปที่ทหารกัมพูชาได้บันทึกคลิปเอาไว้เอง แล้วก็มีการใช้ปราสาทตาควายเป็นบังเกอร์ด้วยครับ คลิปนี้เพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะนำมาลงครับ ความยาวเนี่ยก็ หก นาทีเลย เป็นหลักฐานชัดเจนคุณปุ้มคุณผู้ชม
ค่ะ
โดยทหารกัมพูชาเขาถ่ายเองโพสต์เอง
อืม อืม
และเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงที่เริ่มเริ่มมีการปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณอีสานใต้ครับ โดยทหารกัมพูชาใช้ปราสาทตาควายที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นฐานกำบัง ยิงปะทะกับทหารไทยอย่างดุเดือด ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
คลิปหลักฐานนี้พร้อมกับภาพอื่นๆเนี่ยถูกส่งให้ทางการไทย เพื่อเป็นหลักฐานในการสื่อสารกับชาวโลกให้รู้ว่ากัมพูชาใช้ตัวปราสาทตาควายเป็นฐานในการสู้รบ ทั้งที่ปราสาทนี้คุณผู้ชมมีความเก่าแก่ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ แต่กลับมาใช้เป็นบังเกอร์ สกัดทหารไทยไม่ให้เข้ามา โดยไม่คำนึงเลยว่าการปะทะกันเนี่ยจะส่งผลต่อตัวปราสาท นั่นอาจจะตีความได้ว่ากัมพูชากระหายดินแดน ไม่สนใจโบราณสถาน ไม่สนใจประวัติศาสตร์แต่อย่างใดเลยค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมมีคลิปหนึ่งทางเพจเนี่ยเอามาจากต้นทางซึ่งเป็นหนึ่งในทหารกัมพูชาที่อยู่ในตัวปราสาทครับคุณผู้ชมคลิปคลิปนี้เป็นคลิปเดียวกันจริงๆต่อเนื่องเลย
ค่ะ
ความยาวคือ หก นาทีนะครับหลังจากโพสต์คลิปนี้ได้ไม่นานเจ้าตัวก็ลบออกทันทีแต่ข้อมูลตัวตนของเจ้าของคลิปทางการไทยเก็บรายละเอียดหมดแล้วครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ